이 친 구가
<coughs> อะไรวะเปิดมาก็ไอแล้วหนึ่ง
우리 의 새로운 동료?
นี่แหละเหรอเพื่อนใหม่ของทีมเรา
엄청 강해 보이는 걸?
ดูเหมือนจะแข็งแกร่งมากเลยนะ
다 나으면 한 번 겨뤄보자고.
รอฉันอาการดีขึ้นเถอะ เราจะได้ประลองกัน
잠깐,무 턱대고 신입이랑 싸우겠다 니.
หยุดเลยหยุดเลย มีอย่างที่ไหนจู่ๆก็มาประลองกับสมาชิกใหม่
게다가 넌 보름 은 지나야 나을 거라 고.
อีกอย่างอาการบาดเจ็บของนายก็ไม่ได้จะหายง่ายๆหรอกนะพลังมิตรภาพลูกผู้ชายอีกละ
테페이, 네가 이 친구를 데려 온 거야?
ถ้าเพ่อะไรวะ
전 선에선 어땠 어?
นายเป็นคนพาคนนี้มาหรอ อีตอนที่นายอยู่แนวหน้าเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม อีก็เก็บตุ๋ยนะคะอี
막부군이 생 각보다 훨 씬 강 하긴 했지 만
อ่ะถึงแม้ว่ากองทัพแห่งโชกุนจะแข็งแกร่งมากกว่าที่พวกเราคิดไว้มากจริงๆ
나도 한 건 했 지.
ก็ตามแต่ฉันก็ยังได้แสดงบทบาทที่ยิ่งใหญ่
막부군이 파도처럼 밀려올 때도 쫄지 않고 검을 들고 선
ในตอนนั้นกองทัพแห่งโชกุน กรูเข้ามา
홀로
ราวกับขึ้น
막부무 사 3, 4명을 막아냈거든.
น้ำที่ถาโถม แต่ฉันก็ไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่นิด ชักดาบออกมาแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า เท่านี้ก็สามารถหยุดยั้งซามูไรของพวกนั้นได้ถึง 3-4 คนแล้วอี
오,
โอ้ไม่เบาเลยนี่นา
너 이 자 식 언제 그렇게 강해졌 냐?
เก่งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
이 친구가 훨씬 강 해.
คนนี้ยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่
내가 기력을 다 할 때쯤 갑자기 나타나 서는
แค่เขาเห็นฉันกำลังถูกต้อนให้จมมุง
막부무사 몇 명을 거뜬히 때려 눕히더라 니까.
เขาก็บุกเข้ามาจากด้านข้างจาก
상대도 안 되더라고.
ทหารกองทัพแห่งโชกุนพวกนั้นฝีมือเทียบไม่ติดเลยสุดท้ายก็ถูกเขาซัดลงไปมองกับพื้นอีอ้าวมีคนตุยอยู่ตรงนั้นด้วยนะทุกคน
게다가 100번째 신의 눈에 수환 의 식까지 방해했다 고.
ได้ยินมาว่าเขาไปก่อฉันโดนผ่าอีกแล้วหรอ
라이 덴 쇼군도 못 당해냈다니까.
ฉันโดนผ่าอีกแล้วทุกคน เขาไปก่อกวนวิชาวิชันของกันพระพิชาติอันที่ลอยด้วย แม้แต่โชกุนไรเดนก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับเขา
진짜 대단하다.
พวกนายนี่ร้ายจริงๆเลย
근데
นักไรเดนแต่ว่าอย่าง
다른 건 다 믿겠는 데 라이 덴 쇼 군한테 정 면으로 맞 섰다는 건
อื่นฉันก็ยังพอเชื่อได้แต่เรื่องที่เขาสามารถเผชิญหน้ากับโชกุน
좀 과장 된 거 아니 야?무 상의 일태 도라 고 들어들 봤 잖 아.
ไรเดนซึ่งหน้าได้เนี่ย มันดูโม้ไปหน่อยหรือเปล่า
<laughs>
นายเองก็เคยได้ยินนี่ว่ามุซาโนะฮายุกุจิไม่ใช่หรอไงฮะ
어찌됐든 요새 허구한 날 지기만 해 서
แต่ยังไงก็ช่างเถอะ
이제 한계라고 생각했는 데
อันที่จริงแล้วฉันก็ยังคิดอยู่นะ ว่าช่วงนี้พวกเราแพ้บ่อยและชนะน้อยมากแบบนี้ก็ทนต่อ แบบนี้จะทนต่อไปได้หรือเปล่านะ
신입이든 테페이든 생각보다 훨 씬 든 든하군.
โดนไปอยู่ตรงนู้นละ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าคนที่จะมาใหม่
나도 빨리 나 아서 다시 전 선으로 돌아가 싸워 야지.
หรือว่าเทเวตต่างก็พึ่งพากันได้มากกว่าที่คิดไว้ ฉันเองก็รีบๆหายแล้วก็จะรีบกลับไปนานต่อสู้ให้ถึงที่ถึงจะดี
그런 각오로 되 겠 냐?
ความคิดแบบนายก็ถือว่ายังไม่ได้เรื่องนะ
난 부 상을 달고서도 훈련 중이라 고.
แม้แต่ตอนนี้ฉันก็ยังฝึกฝนทั้งที่ร่างกายเจ็บ
어제 상처가 또 터 졌어.
ถึงแม้ว่าเมื่อวานแผลจะฉีกแล้วก็เถอะแล้วเมื่อไหร่มันจะหายโว้ย
약 좀 찾아다 줄까?
อยากให้นายหายามาช่วยรักษาหน่อยไหมให้ฉันนะหายามาช่วยรักษาไหม
얼 마 전에 알 게 된 민간요법 인데
ฉันได้ยินเกี่ยวกับตำราสมุนไพรเมื่อไม่นานมานี้
귀신풍뎅이 가루만 써 도 효과 좋은 약을 만들 수 있 대.
เพียงแค่นำโอนิกาบุโกะมาบดให้เป็นผงก็สามารถทำยาที่สามารถรักษาแผลได้แหละ
바르면 시원해서 상처도 더 빨리 낫는 다 하더라 고.
ว่ากันว่าหลังจากที่ทาแล้วก็จะรู้สึกเย็นๆแล้วก็สามารถเร่งการฟื้นตัวได้เร็วขึ้นด้วยนะ
그럼 하나 부탁할게.
ให้ฉันชุดหนึ่งขอบคุณมากนะ
뭔가 이상 한데?
ทำไมฟังแล้วรู้สึกเหม่งๆอันที่จริงแล้ว
그 냥 고리고리 열매를 쓰면 되 잖아.
วูฟล็อกก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง
뭐 판단은 너희 몫이지 만.
แต่ว่าจะให้พวกนายเป็นคนตัดสินใจก็แล้วกันอ้าวแถวนี้มีอันนี้หรอผลไม้หมาป่า
그 럼 신입이 결정해줘. 난 여 기서 준비 좀 할게.
ถ้างั้นให้คนใหม่เป็นคนตัดสินใจแล้วกันว่าจะเตรียมการอยู่ทางนี้ซะหน่อย
내가 말한 민간요법 이 좋을 것 같으면 귀신 풍뎅이 를 좀 구해다 줘.
อ้าวมาแล้วเหรอ <laughs> ถ้าเธอโอเคกับตำราสมุนไพรที่น่ามหัศจรรย์ของฉันแล้วก็งั้นก็รบกวนเธอช่วยนำโอนิกาบุโกะกลับมาให้หน่อยนะเดี๋ยวฉันจะรับหน้าที่ทำการบดแล้วก็ต้มเป็นยาเอง
난 그걸 빻아서 약재로 끓일게. 그래도 고리고 리 열매가 좋을 것 같으 면 그걸 가 져와줘.
ถ้าหากซามูไร ถ้าหากคิดว่าอะไรนะ วูฮูโอเคกว่านั้นแล้วก็ยังก็รบกวนเธอเอามาด้วยหน่อยกันละกันนะแต่อันที่จริงแล้วฉันอยากจะแนะนำ
사 실 이 민간요 법을 추 천하긴 하지만 말이 야. 엄청난 효과 가 있을지도 모른다 고.
ยาสมุนไพรใหม่มากกว่าไม่แน่อาจจะมีสรรพคุณที่ยอดเยี่ยมก็ได้นะ
좋아. 역시 날 믿어줄 줄 알았 어.
ได้เลยฉันยุ่นแล้วว่าเธอจะต้องเชื่อใจฉันอ๋อมันเป็นด้วงเหรอคาบุโตะนี่เอาด้วงมาบดเหรอโอ้โห
나 도 100% 장담할 순 없지 만
แต่ฉันว่าคงไม่กล้ารับประกันว่าจะได้ผลนะ
효과가 있 다면 다들 빨리 회복할 수 있을 거 야.
แต่ถ้าเกิดได้ผลจริงๆแล้วก็ทุกคนก็คงจะได้หายเร็วๆขึ้น
재료는 나한테 주면 돼.약 만드는 건 복 잡하니 까 내가 할게.
เอาวัตถุดิบมาให้ฉันการทำยาจะค่อนข้างซับซ้อนให้ฉันจัดการเองเอาไป
아야,
โอ้เจ็บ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 ชะมัดอะไรอ่ะ
아파. 응?
โอ้จู่ๆทำไมเจ็บล่ะ
갑자기 또 안 아프네? 찌 릿찌릿해.
ทำไมเอ๊ะทำไมจู่ๆก็ไม่เจ็บล่ะมันก็รู้สึกชาๆรู้สึกเหมือนจะได้ผลจริงด้วยแฮะเจ๋งไปเลยทิปปี้เราให้ฉันแข็ง
확 실히 효과가 있나 보네. 제법인 데 테 페이? 몸이 다 나으 면 너랑 제대로 겨 뤄봐야겠어.
แรงก่อนเถอะ ฉันจะไปประลองกับนายแน่นอนนี่ก็ประลองอยู่นั่นแหละ
아이, 뭘 자 꾸 겨룬대.
ไม่ถึงจะเอาคิดแต่เรื่องประลองกับคนอื่นละล่ะ
근데 이번 엔 확 실히 테페이 덕을 본 것 같네.
แต่ว่าคราวนี้จะต้องขอบใจทิปปี้มากเลยนะ
처음 발랐을 땐 상처에 소금을 뿌린 느 낌이었는데
ถึงแม้ว่าตอนที่เพิ่ง ทายานี้ลงไปความรู้สึกจะเหมือนว่าเอาเกลือมา
지 금은 되게 시원해. 몸이 점점 회복 되는 게 느껴져.
อะไรนะ สาดใส่แผลก็ตามแต่ตอนนี้ให้ความรู้สึกเย็นสบายฉันรู้สึกได้เลยว่าร่างกายค่อยๆแข็งแรงขึ้นแม้ว่าจะไม่หายในทันตากันนี่ก็
물 론 당장은 아니 겠지만.
over acting เวอร์
도와줘서 고마워, 테 페이.
ขอบคุณพวกนายที่ช่วยนะ
그리고 신 입.여 기서 나가 게 되면 술 한 턱 살게.
รอฉันออกจาก ค่ายของผู้บาดเจ็บเมื่อไหร่ก็จะเลี้ยงเหล้าพวกนายเป็นการตอบแทนนะ
<laughs> 도움됐다 니 다행이야.
ช่วยได้ก็ดีแล้วอีถ้างั้นก็พาฉันพาคนใหม่ไปเดินเล่นรอบๆก่อนนะ
그럼 난 신입이 랑 여기저기 둘러볼 테 니 까 잘 쉬 고 있으라고.
พวกนายก็พักผ่อนกันไปเถอะ
훈련장 가서 제대로 겨뤄보는 거 잊 지 마!
อย่าลืมไปค่ายฝึกซ้อมล่ะไปประลองกับพวกเขาซะ
넌 빨리 쉬 기나 해.
นายน่ะรีบไปพักผ่อนเถอะนะคอนเซปต์ดีแฮะชอบ
훈련장이라
ที่ค่ายฝึกซ้อมอ๋อเหรอจริงๆแล้วได้ยินว่าทางนั้นมีการฝึกยิงธนูด้วยนะ
지 금 궁술 훈 련 중이 라고 들었 는데 우리도 한 번 가보 자.
พวกเราไปดูกันดีกว่าซามูไรใช้ธนูยิงกันหรอโอ้งง
아, 이런, 또 빗나 갔 네.
ยิงไม่โดนอีกแล้ว
세어보니까 10발은 쏜 것 같 은데
เมื่อกี้ฉันลองนับดูแล้วนะ
겨우 한 발이라 니.
ฉันยิงไปทั้งหมด 10 ดอกมีแค่ดอกเดียวที่
한 발만 정중앙에 맞은 거야?
เข้าตรงกลางเป้า
한 발만 과 녁에 맞 았어.
มีแค่ดอกเดียวที่โดนเป้า
처참하군.
น่าเวทนาจังแต่ดูจากสถานการณ์ตลอด
요 며칠의 상황으로 봤을 때 활 쏘기 스킬을 향상 시키려면 반복 훈 련만으로 는 부족 한 것 같아.
หลายวันมานี้ ถ้าจะพัฒนาเทคนิคการยิงธนูแล้วก็แบบเดินซ้ำๆอย่างเดียวก็คงไม่พอหรอกนะนี่ยิงธนูกลางสายฝนเลยเหรอคะ
단순히 활을 당기고 조준하고 쏘기만 하면 될 줄 알았는 데 내 가 너무 쉽게 생각했나 봐.
ทีแรกคิดว่าเพียงแค่ น้าวสายธนูเล็งแล้วก็ยิงออกไปเท่านี้ก็จะเสร็จในรวดเร็วแล้วไม่น่าจะยากอะไรแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนที่ฉันคิดเอาไว้เลย
이렇게 해서 언제 전장에 나설 수 있을는지. 다음 번에 교관님이 오시면 제대로 배워야 겠어.
ตามความคืบหน้านี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกเราก็จะได้ออกรบสักทีคงได้แต่ทำรอครูฝึกมันหนัก ครั้งหน้าขอให้เขาช่วยสอนอีกหน่อย
근데 요즘 전선 상황이 워 낙 안 좋아 서 실 력 있는 교관님들 은 전부 거기 로 가셨 잖아.
แต่ว่าช่วงนี้ที่แนวหน้า อะไรนะ ตึงเครียดมากครูฝึกที่เก่งๆต่างก็ ไปช่วยกันหมด
당분간은 우리끼리 훈련해 야겠 네.
ช่วงนี้ฉันก็คงได้แค่ฝึกซ้อมไปเองก่อนแล้วนะ
이래서 과 연
ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราก็เป็น
제대로 된 저 항군 병 사가 될 수 있 을까?
กองทัพต่อต้านได้จริงๆอย่างนั้นหรอ
너희의 고민 잘 들었어.
ในกใจของพวกนายฉันได้ยินแล้วนะ
테페이 선배!
ว้ายรุ่นพี่
맞아. 이번엔 신입 을 소개하러 왔어.
ใช่แล้ว ที่มาครั้งนี้ก็เพราะว่าอยากจะแนะนำสมาชิกใหม่ให้กับพวกนายน่ะ
혼자 전장에서 막부무 사 3, 4명을 거뜬히 쓰러뜨린 자 야.
ในการต่อสู้ครั้งนี้ การต่อสู้น่ะเขาแค่คนเดียวก็สามารถจัดการซามูไรไปได้แล้ว 3-4 คนโดยที่ไม่ต้องออกแรงแล้วทำไมต้องทำท่าแบบนี้กันด้วยเนี่ย
게다가 용감하게 수환 의 식까지 막아 내고 라 이덴 쇼 군 손에서 살아남 았지.
อีกทั้งยังหยุดยั้งวิธีล่า mission อย่างกล้าหาญและยังรอดในเงื้อมือโชเกนไรเดนมาได้อีกด้วยแหมได้ข่าวว่าสลบไม่ใช่เหรอคะ
정말요? 신입,
จริงเหรอนั่นคุณก็สอนพวกเรายิงธนูหน่อยได้ไหม
그럼 활 쏘는 것 좀 가르쳐 줄 수 있 을까?
อ้าวยิงไม่เป็น
잠 깐이면 돼.
พวกเรารบกวนคุณไม่นานหรอก
아, 그 냥 시범 만 좀 보 여줘.
ขอแค่สาธิตให้พวกเราอีกสักครั้งเพราะว่าการฝึก
전에 있던 훈 련이 너무 바 빠서 궁 술의 요령이 다 기억 나지 않 거 든.
ซ้อมก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่าง อะไรนะเร่งรีบพวกเราเลยจำเคล็ดลับการยิงธนูทั้งหมดไม่ได้ไหน
부탁할게.
อุ๊ยพุทธเค ขอร้องล่ะให้ฉันจัดการเอง
좋 아. 열심히 보고 배울게.
ไม่มีปัญหาเพราะเราจะตั้งใจดูอย่างแน่นอนมันยิงเป็นด้วยเหรอ
어때 이 신입? 진 짜 대단하 지?
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเพื่อนคนใหม่คนนี้เก่งมากไอ้จิบจิบค่ะ
네, 제가 왜 못 맞췄는지 이제야 알겠어 요.
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วทำไมตัวเองถึงยิงไม่โดน
자세도 잘못됐고 힘도 부족하고
ถ้ายิงของฉันไม่ถูกต้องแถมยังออกแรงดึงไม่มากพอ
활을 안정적 으로 잡 지도 외부 환 경을 고려하 지도 않았 어요.
มือ ที่กำธนูไม่นิ่งอีกทั้งยัง
다행히 이 외엔 별 문 제 없지 만.
ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบระหว่างสภาพแวดล้อมภายนอกด้วยยังดีที่นอกนี้ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเยอะเหมือนกันนะ
이미 엄청 많은 걸.
ปัญหาแค่นี้มากมันก็มากพอแล้วนะ
그래도 시범을 보고 나 니 얻은 게 많긴 하네.
แต่ว่าหลังจากที่ได้ดูการสาธิตอีกครั้งฉันรู้สึกว่ามีประโยชน์มากเลยล่ะ
적어도 정확한 방 향은 기억 했으니
อย่างน้อยครั้งนี้ฉันก็จำทิศทางที่ถูกต้องได้แล้ว
이 방향대 로 쭉 노력하면 더 강해질 수 있겠지.
ขอแค่มุ่งไปที่ ทิศทางนี้ต่อไปก็ฉันก็จะเก่งขึ้น
사실 전쟁 전 엔 나 도 와타츠 미 섬의 평범한 사람이 었 어.
เอาตรงๆนะก่อนที่สงครามจะเริ่ม เกิดขึ้นฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งบนเกาะ วาตาซูมิเท่านั้น
그땐 아내랑 한가 롭게 지 내면서 전투 같은 건 잘 모르고 살았지 만 안 수령이 내려 진 뒤부 터는 모든 게 변했 지.
ตอนนี้ ทั้งฉันและภรรยาใช้ชีวิตอยู่กันอย่างสงบ น้อยมากที่จะมี ข้อเกี่ยวข้องกับการต่อสู้แต่หลังจากคำสั่งราชวิชั่นถูกประกาศออกมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
막부군의 행동을 인정 할 수 없 어서 저 항군에 가입 한 거야.
ฉันรับไม่ได้กับการกระทำของกองทัพโชกุน
근데 지금 보니 갈 길이 멀게 만 느껴 지 는 군.
จึงตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพต่อต้านแต่ดูจากตอนนี้แล้วเส้นทางยังโอ้โหอีกยาวไกลแล้วนะ
신의 눈도 없고 전투 에 타 고난 것도 아닌 우 리가
พวกเราไม่มีทั้งวิชั่นไม่มีทั้งพรสวรรค์ในการต่อสู้
그들처럼 전장에 서 활약할 수 있을 까?
และจะสามารถโลดแล่นในสนามรบเหมือนพวกเขาได้จริงๆหรอ
에이, 모르겠다. 암 튼 도와줘서 고마워.
ดังนั้นช่างก่อนละกัน ขอบคุณพวกเธอมากนะแล้วก็รุ่นพี่ด้วยที่มาช่วย
고 마워요, 테페이 선 배. 계속 연 습해 볼게요.
พวกเราไปฝึกกันต่อเถอะ
너무 걱정 마.
อย่าคิดมากนักเลย
전선에는 우리가 있으니 안 심하고 훈련하라고.
ที่นานายังมีพวกเราดูพวกนายตั้งใจฝึกซ้อมกันให้สบายเถอะ
그럼 다른 곳도 들러 볼까?
งั้นพาเธอไปเดินเล่นที่อื่นต่อดีกว่า
다음은 어디가 좋을 까?
ไปที่ไหนกันดีนะขอฉันคิดก่อนนี่
큰일이야!
แย่แล้วแล้วกองทัพโชกุนอะไรนั้นล้อมเข้ามาโจมตีแล้วเอ้า
막부군이 기 습 했다!
분연 아직 부상병이 많 아.
ในค่ายมีคนบาดเจ็บอยู่เพียบเลย
절 대 막부 군을 들여보내선 안 돼.
ห้ามในกองทัพแห่งโชกุนเข้ามาเด็ดขาด
너희 도 와 서 막부군 좀 쫓아내줘.
พวกเธอออกมาช่วยหน่อยช่วยกันไล่กองทัพแห่งโชกุนออกไป
그럴 리가. 여기 까지 쳐들어올 리 없는 데?
เป็นไปได้ยังไงตามหลักแล้วพวกเขาไม่น่าจะมีทางมาถึงที่นี่ได้
우리도 빨리 가보자.
พวกเรารีบไปดูกันเถอะดูเหมือนว่าจะมีเป็นโอกาสที่ดีที่สร้างผลงานนะ
내가 공을 세울 기회 야. 드디어 해결했네.
ในที่สุดก็แก้ปัญหาได้สักทีว่าแต่ทำไมที่นี่
근데 왜 여기에 막 부군이 나타 난 거지?
ถึงมีคนของกองทัพโชกุนอยู่ด้วยล่ะ
영지 주변엔 순찰 보 는 저항군 병사가 많 아서
ตามหลักแล้วบริเวณรอบค่ายจะมีทหารของกองทัพต่อต้านรับผิดชอบลาดตระเวนอยู่เป็นจำนวนมากกองทัพแห่งโชกุนไม่น่าจะมาถึงที่นี่ได้
막부 군이 여기 까지 오는 건 불 가능한 데? 설마 스파이?
หรือว่ามีหนอนบ่อนไส้
막부군과 결탁해 서
ต้องมีคนร่วมมือกับกองทัพแห่งโชกุน
우리 쪽 정보 를 넘기 고 영 지 까지 쳐들어오게 냅둔 걸 거 야.
คอยขายข้อมูลของฝั่งเราให้ทางนั้นแน่
그 럼 모 든 게 설명 돼.
และจงใจปล่อยให้พวกมันเข้ามาโจมตีค่ายแน่ๆเลยเท่านี้ก็พอจะสมเหตุสมผลแล้วล่ะ
스파이를 잡고 영 지를 지 켜야 해.
จับหนอนบ่อนไส้ป้องกันค่ายนี่เป็นโอกาสที่สร้างผลงานที่ดีเลยนะ
이건 내 가 큰 공을 세울 기회라고.
뭐라는 거 야?
คิดอะไรอยู่ล่ะนั่น
방금 영지 주변을 유심 히 살 폈 는 데 근처 담벼락이 무너졌 더라고.
เมื่อกี้ฉันตรวจดูข้างๆค่ายโดยละเอียดแล้วพบว่ากำแพงป้องกันบริเวณนี้ได้พังทลายลงอ้าว
막부군은 그 점 을 이용해 서 근 처 절벽 을 타고 올라온 뒤 무너 진 담 벼락으로 영지에 쳐들어온 걸 거 야.
กองทัพแห่งโชกุนใช้โอกาสนี้ลอบเข้ามา จากทางหน้าผาใกล้ๆและอาศัยช่องว่างกำแพงเพื่อลอบโจมตีค่าย
담벼락을 고친 다 음 근처 에 경비 병을 더 보내면 다 시는 이 런 일도 없을 테 지.
เพียงแค่ซ่อมกำแพงให้ดีแล้วคอย สั่งคนมาเฝ้าระวังนั้นก็น่าจะหยุดยั้งอันตรายที่ซ่อนอยู่ได้
그런가?
งั้นเหรอ
<laughs> 마침
<laughs> ก็ได้
근처에 목재랑 밧줄이 있으니 까 우리가 고치지 뭐.
แถวนั้นมีแผ่นไม้ เชือกอยู่พอดีเลยยังไงซะก็ให้พวกเราเป็นคนซ่อมกันละกันนะ
시합하자 신입.
พวกเรามาแข่งกันว่าเจ้าเด็กใหม่อย่าได้ดูถูกฉันนะ
얕 보 지 말 라 고. 보급 업무는 자 신 있거 든.이 선배의 믿음직 한 모습을 한 번 보여주 지.
เรื่องงานที่อยู่เบื้องหลังน่ะฉันมีความมั่นใจมากพอตัวเลยทีเดียวครั้งนี้ฉันจะให้เธอได้เห็นความน่าเชื่อถือของรุ่นพี่
좋아, 이 정도면 되겠지.
เอาล่ะเท่านี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วล่ะ
막 부군 놈 들 날아서도 못 들어올 거다.
เจ้าพวกกองทัพแห่งโชกุนพวกนั้นแม้ว่าจะติดปีกมาอย่างคิดว่าจะเข้ามาได้มันขนาดนั้นเลยหรอแค่รั้วแค่นี้
내가 저항군을 위해 또 한몫 했 군.
แบบนี้ก็ดูเหมือนว่าฉันจะได้ทำประโยชน์ให้แก่กองทัพต่อต้านอีกแล้วแต่ว่าทำไมมันถึงได้เกี่ยวกับงานเบื้องหลังอีกแล้วล่ะ
근 데 또 보 급 업무 라 니. 어렵게 전선으로 배 치돼서
อุตส่าห์พยายามย้ายเข้ามาแนวหน้าทีแรกก็กะว่าจะแสดงฝีมือของฉันให้ทุกคนได้เห็น
정정 당당하고 멋지게 싸우 고 싶었는 데 다 시 예전으로 돌아 온 건 가?
แบบนี้ก็กลายเป็นว่าต้องใช้ชีวิตแบบเดิมอีกแล้วไม่ใช่หรือไง
전선에 엄 청 집착 하는 것 같 네.
รู้สึกว่าคุณยึดติดกับแนวหน้ามากเลยนะ
고로님 말씀처 럼
เหมือนกับสิ่งที่ท่าน
우 린 모두 전투 의지 가 있어 서 저항군에 가입한 거 야.
โกโลได้ พูดไว้พวกเราทั้งหมดต่างก็ทำเพื่อเจตจำนงถึงจะได้เข้ามาร่วมการต่อต้าน
기여하는 방법은 각자 다른 거 지 만
ถึงแม้ว่าจะเสียสละ
이왕이면 직접 막 부무사 몇 명을 쓰러뜨리고 싶지 않겠 어?
ได้หลายวิธีก็ตามแต่ถ้าหากเป็นไปได้แล้วก็ ใครจะไม่อยากโดนอะไรนะ ไม่อยากโดนโค่นล้มซามูไรของด้วยมือของตัวเองล่ะ
참, 군영은 대충 다 둘러 봤으니
จริงสิพวกเราเดิน
이제 고로님한테 가보 자.
รอบค่ายเสร็จแล้วไปพบกับท่านโกโลกันเถอะ
운 좋으면
แต่ถ้าเป็นไปได้ดีแล้วก็ไม่แน่อาจจะได้
전선에 나 가 싸우는 임무 를 받 을 수 있을 거 야.
รับภารกิจการต่อสู้จากแนวหน้าก็ด้วยกันได้นะ
어라? 고로님 안 계시 나?
โหแปลกจังท่านโกโรไม่อยู่หรอ
변수가 생겨
โกโรนะคะ
고로 님은 지금 전선에서 병사들을 이 끌고 계신다.
สถานการณ์เกิดการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยตอนนี้ท่านโกโรอยู่ที่แนวหน้าเพื่อคอยนำทัพรบอยู่
얼마 전
เมื่อไม่นานมานี้จู่ๆก็มีกองทัพแห่งโชกุนมาเสริมกำลังในสนามรบ
막부군이 정면 전에 임원 을 더 투입 시켰 어. 심지 어 쿠조 사라가 직접 이 끌고 있 지.
อีกทั้งยังมีอะไรนะ กูโจซากะเป็นคนนำทัพอีกด้วยว้าว
우리 쪽은 상고노 미아님이 며칠 동안 모습 을 안 보이 고 계셔.
และทางฝั่งเราหลายวันมาแล้วที่ท่านเซนโกโนมิยะไม่ได้ออกมาเผยตัว
그분이 남긴 비 단 주머 니도 거 의 다 썼고.
ถุงใส่เหรียญที่ท่านทิ้งเอาไว้ให้ก็ใช้จนเกือบจะหมดแล้ว
상황이 아 주 불리 해.
มีนางเงือกหรอสถานการณ์แบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อเราเลยและยังหากยังท่าถอยกลับไปแบบนี้แล้วก็จะเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของฝั่งเราเสียเปล่า
계속 물러 났다간 우리 측 사기에 엄청난 타격을 줄 테지. 지금으로선 고로 님 께서 전 세를 만 회해 주시 길 비는 수 밖에.
ๆแต่ตอนนี้ได้แต่ภาวนาว่าท่านโกโรจะแก้สถานการณ์ได้ดี แต่ก็รู้ได้เลยว่าสถานการณ์แบบนี้เป็นไปได้ยากเลยล่ะ
하지만 이 번에도 아주 어려 운 전투가 될 거 야.
우리도 전선으로 가자.
พวกเราก็ไปแนวหน้ากันเถอะ
전투 능력이 있는데
ในเมื่อมีความสามารถในการต่อสู้ก็ไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่อย่างนิ่งเฉย
여기서 지켜볼 수만은 없 잖아. 절대 막부군이
อย่าทิ้งให้กองทัพโชกุนผ่าน
타 타라스나를 통과하게 둬 선 안 돼.
ทาทาซา ซูนะไปได้เด็ดขาดดิ โอ้ cutscene ด้วยแฮะ แอนิเมชันหรือ cutscene อุ้ยน้องหมา หมากับเทนงูนะคะ จริงๆมันมีเพลงใช่ไหมเนี่ยแต่มันไม่ได้เปิดนะคะ
너뿐인가?이번 엔
มีแค่นายงั้นเหรอ
너희의 그 군 사님을 만 날 수 있 을 줄 알았는 데.
ฉันนึกว่าจะได้พบกับท่านผู้บัญชาการของพวกนายซะอีก
그자 때문에
อันที่จริงแล้วเธอก็สร้างความลำบากให้กับกองทัพแห่งโชกุนของพวกเรามากเลยทีเดียว
우리 막부 군이 꽤 애 먹고 있 거든. 저 항군이 여태까 지 버틴 것도 그 녀 덕 분이고.
การที่กองทัพต่อต้านอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเธอแหละนะ
그래도 슬슬 끝내야지.
แต่ก็สมควรจบลงได้แล้ว
병력 차이가 심한 상 태에 서 책략은 이제 의미 없 어.
ด้วยความแตกต่างของกองทัพ แผนการจะไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไป
저항군의 속사정은 이미 파악했 다.
พวกเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกองทัพต่อต้านหมดแล้ว
쇼 군님께 거역하 는 자는
คนที่ไม่ยอมอยู่
모두 벌 을 받게 될 테야.
ใต้ท่านโชกุนจะต้องได้รับการลงโทษ
난 상고노미아님과 저항군의 장 병들을 믿는다.
ฉันเชื่อในตัวของท่านเซนโกโนมิยะ แล้วก็เชื่อในตัวของกองทัพต่อต้านของพวกเราด้วย
안수령은 옳은 길이 아니 니
คำสั่งราชวิชาไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอน
우린 끝 까지 투쟁 할 거야!
พวกเราไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาดดิ
무방하 다.
ก็ตามใจเถอะ
한 가지 더.
อ๋อ แล้วก็ยังมีอีกเรื่อง
최 신 수배령은 이미 받겠지.
พวกนายเองก็น่าจะได้เห็นคำสั่งการ
그 금 발의 여행자는 지 금쯤 너희 쪽에 있을 거고.
จับกุมล่าสุดแล้วใช่ไหมนักเดินทางผมทองคนนั้น ตอนนี้น่าจะอยู่กับพวกนายสินะ
그자를 넘기면 숨 돌릴 시 간은 주겠 다.
หาก พวกนายยอมตกลงที่ส่งตัวเขามาฉันก็จะยอม
지 금 당장 결전을 펼 쳐봤 자 양쪽 모두에게 좋 을 건 없음.
ให้พวกนายมีเวลาได้หายใจอีกสักหน่อยยังไงซะ การดื้อดึงตัดสินให้รู้แพ้ชนะตอนนี้ก็ไม่ได้มีผลดีกับทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนี่
그럼 갑자기 인원을 더 투입시킨 건
หรือที่ว่าอยู่ๆพวกเธอก็เพิ่งเพิ่มกำทัพก็เพื่อ
그자는 쇼군님께 아주 중요 해.
เขาสำคัญสำหรับท่านโชกุนมาก
하지만
แต่ฉันคิดว่าสำหรับกองทัพต่อต้านแล้ว
저 항군에겐 없어도 그 만일 테지.
จะมีหรือไม่มีเขาก็ได้
아니! 그 는 저 항군에게도 똑 같이 중 요하 다!
คิดผิดแล้วล่ะ อาจุมาก็สำคัญสำหรับกองทัพต่อต้านเช่นกัน
저 항군에 들어왔으니 지금은 내 부 하 야!
ในเมื่อเขาได้เข้าร่วมกองทัพต่อต้านแล้ว
절대 넘길 수 없 어!
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการอยู่ในการดูแลของฉันและไม่สามารถส่งตัวเขาให้เธอได้หรอกนะ
저항군은 절 대 동 료를 배 신하지 않 는 다.
กองทัพต่อต้านไม่มีทางขายพรรคพวกเดียวกัน
이건 상고노 미아님이 아주 오래전 정하신 규칙이야.
นี่คือสิ่งที่ท่านเซนโกโนมิยะกำหนด ขึ้นมาตั้งนานแล้ว
고로님!
ท่านกุโร
테페이, 그리 고 너 까 지?
เทพพี่เธอก็ด้วยเหรอนี่พวกเธอมาที่นี่ได้ยังไงกัน
여 긴 왜 온 거야?
ก็มาช่วยนะเซ
좋아, 그럼 같이 싸워보자고!
เยี่ยมเลย งั้นครั้งนี้พวกเราก็จะได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันแล้วสินะ
또 만났군.이번 엔
เจอกันอีกแล้วนะ
절대 놓 치지 않아.
ครั้งนี้คงไม่มีทางปล่อยเธอไปแน่
저항군 뒤에 숨 어 있 려고 그쪽에 붙은 줄 알았는 데.
แต่ แต่เดิมฉันคิดว่าการที่เธอเข้า มาพึ่งพากองทัพต่อต้านก็เพื่อหาที่คุ้มครองในการหลบอยู่ข้างหลังพวกเขาซะอีก
여기 나타난 걸 보니 생각 보다 용 맹한 놈이 군.
การที่เธอปรากฏตัวที่นี่นั่นหมายความว่า
그렇 다면 제안 하나 하지.
เธอกล้าหาญกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นะ แต่ในเมื่อเป็นแบบนี้ฉันก็มีข้อเสนออยู่อย่างหนึ่ง
이번 진도비문은 네가 저항 군을 대표해 서 출전하는 거야.
การประลองการต่อสู้ครั้งก่อน รบครั้งนี้
어때?
ให้เธอเป็นตัวแทนของฝ่ายการต่อต้านรบเป็นยังไง ก็ไม่มีปัญหานะคะ
진 도 비무.
ในการประลบต่อ
그게 뭐야?
การประลองต่อสู้ก่อนรบเป็นยังไงหรอ
전쟁 시작 전에 양측에서 엘리트 병사 를 한 명씩 내보내 대결하는 거야.
ก่อนที่จะรบก็ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็จะทำการส่ง นักรบฝีมือดีมาประลองกัน
우세한 쪽에 겐 큰 의미 없 지만
สำหรับฝ่ายที่ได้เปรียบอยู่แล้วการ
열세인 쪽 한텐 사기를 끌어올 릴 절호 의 기회랄까?
เปรียบเทียบฝีมือก็ถือว่าเป็นความหมายไม่น้อย แต่สำหรับฝ่ายที่เสียเปรียบแล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการสร้างขวัญกำลังใจที่ดี
근데
แต่ว่าเป้าหมายของเธอก็ชัดเจนอยู่แล้วนั่นก็คือการที่จะใช้โอกาสนี้จับตัวเธอไป
상대 의 의 도 는 아주 분명 해. 이 틈 에 널 잡아가 려는 거지.
อย่าฝืนมากนักล่ะ
그냥 바로 싸 워도 되니까 무리할 거 없 어.
จะเปิดศึกกันเลยก็ได้ไม่มีปัญหาอีก
싸울 거야, 여행자?
จะไปประลองไหมนักเดินทางเธอเองก็เป็นคนตัดสินใจนะ
네가 결정 해.
ก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ แค่ทหารเนี่ยนะ เป็น cinematic เวอร์อะ อะไรนะดำบนดำล่างให้ตายเถอะ โอ้โห ถ้าเปิดเพลงน่าจะเร้าใจนะคะ แต่เราไม่ได้เปิดนะ เข้ามาเลยสิคะมาทั้งกองทัพก็ยังได้เลยนะคะ ตอนนี้ ไม่ต้องมาหรอกค่ะทีละคนน่ะลุมๆมาเลยหน่อยแน่
역시 제법이군.
อย่างที่คิดจริงๆด้วย
비무 는 계속해봤자 의미 없 겠어.
ดูเหมือนว่าการประลองครั้งนี้จะไม่ได้มีความหมายอะไรอีกต่อไป
제군들이여, 공격하라!
เหล่านักรบทั้งหลายประจันบาน
진리가 웅대 하듯 번 개심 또 한 영원 하리!
แด่โซกุลผู้เกรียงไกรมุ่งสู่ความเป็นนิรันดร์
전쟁을 피할 순 없 겠군.
ดูท่าทางแล้วก็คงไม่สามารถเลี่ยงการต่อสู้ได้แล้ว
전 투 준 비!
เตรียมรับการโจมตี
다들 날 따르라!
ทุกคนตามฉันมา ก็ยิงไปเลยสิคะ สู้กันด้วยการยิงธนูวะสั้น งงมาก โอ้ไม่นะ อันนี้มัน เอาเลย ประจันบาน ยิงมาแล้วหนึ่งเธอ ธนูสีดาวแน่ๆ เอาไม่นะ
물러서지 말고 전선을 지켜라!
ปักหลักให้มั่น ห้ามถอยหลังเด็ดขาด ฝนตกแล้วมาแล้วเธอ เซโกโนมิยะ อุ้ยนางเงือกของฉันนางป่า ไปไหนมาโลก
상고노미야님!
ท่านเซโกโนมิยะ ถึงเวลาแล้วสหายร่วมรบของฉัน
오래 기다렸다, 보 병들.
นี่ก็เป็นโอกาสของฉันแล้วนะ
지금이 기회다.
ของพวกเราแล้ว
여전히 침착하시군요.
ช่วยดูจ้ะ ท่านจะยินเสียจริงท่านผู้บัญชาการ เอ้า คาเซฮะก็มาเหรอ
용병값만 제대로 쳐주라 고!
หวังว่าเธอจะจ่ายค่าจ้างพวกนี้นะ เอา อุ้ยมากันหมดเลยเหรอ
오랜만 이야,
คาเซฮะ
친구야.
ไม่เจอกันนานเลยนะสหาย ว้ายมีตะปอบลูกใจ บุกเข้าไป ชิ
후퇴한다!
ถอยทับ โหพากันมาทั้งตำบลเลยเหรอเนี่ย สวยมากไปจัดคอนเสิร์ตอุจจาระจาอิเซโกโนมิยะ เอาไปเตอก็มากับเขาด้วยหรอ
안녕.정 식으로 만나는 건 처 음이네.
อันเนาะ สวัสดีอาจุมาเจอกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกสินะฉันขอแนะนำตัวหน่อยก็แล้วกัน
간단히 소개할 게.
คนภาคเดียวกับอันนี้เลยอ่ะฮิปโปฮิเมะนะคะในโอเมล
난 산고노미야 코코미,
ฉันชื่อว่าเซนโกโนมิยะโคโคมิ
저항군 의 주동자이자
เป็นผู้ก่อตั้ง
와 타츠미 섬의 아라이토가 미 무 녀야.
กองทัพต่อต้านแล้วก็เป็นผู้นำมิโกะคนปัจจุบันของเกาะวัตสุมิด้วย
이런 칭호는 처음 들었겠지.
บางทีก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่เธอได้ยิน
쉽 게 말 해 와 타 츠미 섬은 지금 내가 관리 하고 있어.거 긴
การเรียกแบบนี้พูดง่ายๆก็คือเกาะ อะไรนะวาตาซึมิ
저항 군의 최후 방이기도 하고.
ในตอนนี้ฉันเป็นคนดูแลและที่นั่นก็เป็นฐานบัญชาการลับของการต่อต้านด้วยนะ
북도와 카즈하한 테 서 네 얘기 를 듣긴 했지 만
อันที่จริงแล้วฉันได้ยินเรื่องของเธอมาจากไปเต๋อและคาซึฮะแล้ว
저항 군에 가입 할 줄은 몰랐 네.
เพียงแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะมาที่กองทัพต่อต้าน
앞으로는 뭐 할 계획이야?
ต่อไปเธอมีแผนยังไงหรอและทำไมมันนุ่มนวลอะไรขนาดนั้นล่ะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะ
그럼 산호 궁 에서 잠깐 쉬었다 갈래?
ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นก็ไปนั่งเล่นที่เซนโกโนมิยะ กันสักหน่อยดีไหม
막부군이 일단은 후 퇴했지 만 전쟁 은 아직 끝나지 않았 어.
แม้ว่าตอนนี้ กองทัพเฉิงโจกุนจะถอนตัวไปแล้วแต่สงครามก็ยังไม่จบง่ายๆหรอกนะ
안수령이 폐지되지 않 고
คำสั่งราวิชันยังไม่สิ้นสุด
텐류 공행과 라이 덴 쇼군이 멈추지 않는 한
สำหรับ สำนักงานแล้ว กับโชกุนไรเดน
문제는 해 결되지 않 지.
ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด ปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขเลย
산호궁에 가서 앞으로의 대책을 논의해 보는 게 좋을 것 같은 데
ฉันแนะนำให้ไป ที่เซงโกโนมิยะเพื่อหารือกลยุทธ์
어 때?
ต่อจากนี้เธอคิดว่าไงก็ได้สิ
나도 가도 될까?
ฉันไปด้วยได้ไหม
와타츠미 섬은 익숙해 서
ฉันคุ้นเคยกับเกาะวาตาซึมิมาก
계속 가이드 해줄 수 있어.
สามารถเป็นไกด์ให้เธอได้ด้วยนะ ไปได้อยู่แล้ว
고로, 그동안 수고 많았 어.
โกโลหน่อยๆนะช่วงนี้เหมือนเป็นหมาแปลงร่างขึ้นมาเลยอะ
저항군은 막부군보 다 훨씬 약한
สำหรับ
내가 없는 동 안 많이 힘들 었지?
กำลังรบของกองทัพต่อต้านอ่อนแอกว่าที่กองทัพโชกุนช่วงเวลาที่ฉันไม่อยู่นี้เธอก็คงลำบากไม่น้อยเลยสินะ
한동안은 남아서 막 부분을 지켜 보고 부 상자들도 치료 해줬으 면 해.
หมากับป้าเหรอ หลังจาก นี้ก็คงรบกวน
용병과 카즈하도 여기 남 게 될 테니
เธออยู่ต่ออีกสักพักนะไปจับตากองทัพแห่งโชกุนและรักษาสมาชิกที่บาดเจ็บฉันก็จะให้ทหารรับจ้างประจำอยู่ที่
부 담이 훨씬 줄 거 야.
นี่คาซึฮะก็อยู่ด้วยแบบนี้ก็น่าจะแบ่งเบาภาระเธอได้ไม่น้อย
걱정 마세요, 상구노미야님.
วางใจเถอะท่านเซนโนอะไรนะเซนโกโนมิยะ
난 할 일이 남아서
ฉันยังมีเรื่องบางอย่างที่ต้องทำคงต้องกลับไปจัดการกับ
먼저 산호궁 으로 돌 아갈게. 준비 되면 테페이를 찾아가 봐.
ที่เซนโกโนมิยะก่อน
그가 널
หลังจากที่อาจุมาเตรียม
산호궁으 로 안내해줄 거야.
ตัวแล้วก็ไปหา ให้ไปหาเปปเปอร์นะเขาจะเป็นคนพาเธอไปที่เซนโกโนมิยะเอง
그동안의 수고
ขอขอบคุณในความมุ่งมั่นนะของเธอมาโดยตลอดนับจากนี้ฉันกับเธอ
정말 고마 워. 이제 부 턴 내가 너와 함께 싸울게.
เราจะต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ
이나즈마의
เพื่ออนาคตของอินาซึมะ
미래를 위해.
เปิดฟอร์เลยค่ะลูก อ่ะนะคะทุกคน quest ก็น่าจะจบที่ตรงนี้เนาะรอเปิดนะคะเกาะเซนโกโนมิยะเนาะน่าจะเป็นเกาะเงือกนะคะดูทรงแล้วนะคะเห็นมาหลุดหลุดนิดนึงนะคะใครอยากเห็นก็ไปลองตามหาดูได้เนาะไม่อยากจะ spoil นะคะ
일곱 둘 셋 넷 일 곱 둘 셋 넷
เอ้ยเหมือน spoil ไปแล้วโอเคก็ขออภัยด้วยนะคะ
다 섯 여섯 일 곱 일 곱 다섯
เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับ quest เทพเจ้าบทที่ 2
여섯 일 곱 일 곱.
รู้สึกว่าสั้นมากนะเฉพาะบทแรกคือยาวมากบทปฐมฤกษ์กับบทที่1อ่ะโอ้โห โคตรนานนะคะโอเคเนาะ ชวันนี้ก็สนุกดีเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อนะคะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงรู้สึกว่าเข้าไคลแม็กซ์เร็วเหมือนกันนะนึกว่ามันจะยืดเยื้อกว่านี้หน่อยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเนื้อหาจะยืดเยื้อถึงแค่ไหนเนาะเราก็มารอดูร่วมใจชู้ไปด้วยกันนะคะแต่คือเซนโกโนมิยะก็คือดีมากเธอ
하 나 둘 치 둘 둘 흐
มันคือฮิปโปฮิเมะนะคะคนภาคเดียวกันน้องฮิปโปลูกรักของฉันในองค์เมลนะคะ ก็อยากได้เหมือนกันนะคะไม่รู้ว่า5ดาวหรือ4แต่น่าจะ5ดาวนะเป็นถึงท่านแม่ทัพเลยนะ
응? 방 금
โอเคสำหรับวันนี้นะคะถ้ามีอะไรสำหรับ
무슨 말 하려고 했더 라?
บทนี้นะคะถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะดูกันทุก part เลยเนาะมาถึง part จบนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjummasCH ด้วยนะคะ
하 나
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
둘 치 치 둘
อันยอง
둘 흐.